ขอบคุณพระเจ้าเ,เรามาเข้าสู่การประชุมระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ด้วยกันเ,เราจะเริ่มต้นด้วยการร้องบทเพลงที่378บทเพลงที่378ชีวิตล้ำเลิศช่างแสนสุขสรรเอเมน ครับไอ้บทเพลงที่3 7 8 Amen. สาด้วยกันนะครับหลังจากนั้นเราก็หักขนมปังครับเอเมน ตามน้นพระทัยของพระองค์โอ้ขอบพระคุณพระองค์โอ้ที่พระองค์ทรงถ่อมพระองค์เองลงมาโอ้กลายเป็นมนุษย์โอ้ผ่านการดาเนินชีวิตมนุษย์โอ้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำตัวของพระองค์มาผสมผสานกลมกลืนกับเราโอ้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงผ่านการตายโอ้พระจัดเอกไปซึ่งอุปสรรคกีดขวางระหว่างเรากับพระเจ้า ที่763เอเมนเฉพาะข้อที่4ครั้งหนึ่งอาอเมน าต่อไปเรามาร้องบทเพลงนมัสการพระบิดาในบทเพลงที่19ครับไอมน เพลงนี้ด้วยกันอีกหนึ่งรอบแล้วครับร้องสบอบข้อหนึ่งข้อห้าและข้อหกครับ amen มานมัสการพบิดาของเรานะครับอย่างพร้อมเพียงการทุกทุกคนสามารถที่จะเปิดปากนมัสการพบิดาของเราด้วยกันเอเมนโอ้บิดาเอรารทีมีสชนี้โอมารถมีสแห่งสธโรทันในวิญญาณของเราทนใจโอทง สรรเสริญพระองค์อโอ้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดโอ้แม้เราจะต่ำต้อยที่สุดโอ้แต่ขอบคุณพระองค์ที่การแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์ได้มาถึงเราทั้งหลายอาาโอ้แม้ในขณะที่เราตกต่ำอยู่นะ สำหรับการประชุมหาขนมปังในเช้าวันนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้